สวัสดีครับวันนี้ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมครับวันนี้พาชมรถสวยๆอีกแล้วสำหรับใครที่กำลังหานะครับรถเก๋งซีดานที่ขับขี่ดีนะครับแล้วก็ได้ทรงสวยงามปีใหม่ๆมาด้วยนะครับก็เจ้าคันนี้เลยด้านหลังผมเลยนะครับก็คือ Toyota Vios นะครับตัว หนึ่งจุดห้า ตัว Mid ปี สองพันสิบเก้า นะครับรถสวยเลยนะครับได้มาคันนี้นะครับโฉมสุดท้ายแล้วของ Vios นะครับใครต้องใครจะเก็บนะครับจัดได้เลยนะคันนี้ได้มาเป็นสีขาวนะครับแล้วก็เช่นเดิมนะเกรด A ประวัติดีสภาพดีนะครับเรารับประกันตัวรถของเราอยู่แล้วนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากอไมล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สบายใจได้เลยมีทั้งรายงานการตรวจสภาพนะครับแล้วก็ใบ certificate สำหรับผู้ชมด้วยนะครับโอเคได้มาคันนี้สวยๆสีขาวนะครับบอกเลยว่าเกรด A ประวัติดีนะจ๊ะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับมี กระจังด้านหน้าแบบนี้สวยๆเลยนะครับไฟตัดมงตัดหมอกมีมาให้ครบติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะอย่างที่คันนี้เกรด A จริงๆนะสภาพดีมากๆนะครับมาดูที่ล้อของเขากันต่อเลยไปนะครับด้านล้อของเขานะครับเป็นแม็กสวยๆเลยเดิมๆนะครับจากศูนย์โตโยต้าของเขานะครับครับยางตัวนี้นะครับยางแม็กขอบสิบห้านิ้วนะครับยางคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบสี่ จัดปีใหม่ให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับกระจกปรับด้านข้างนะเป็นปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับนะเราติดฟงติดฟิล์มอะไรให้แล้วเรียบร้อยนะครับสีตัวรถด้านข้างอย่างที่เห็นเลยว่าสีแท้สีเดิมนะครับเออเราเก็บสีน้อยจุดเท่านั้นเก็บเฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญพวกสะกดสะเก็ดหินอะไรแค่นั้นเองนะครับอ่ะมาดูด้านหลังนะ นี่ลื่นสักหน่อยนะจ๊ะ ด้านหลังนะครับสวยงามเลยนะครับเป็น ดวงไฟแบบนี้นะครับสีทับทิมนะครับตัดกับสีขาวนะแล้วก็จะมีนี่เลยนะครับสัญลักษณ์ต่างๆนะสวยงามนะ อ่ะนี่ด้านหลังของเขานะครับก็มีพื้นที่นะคุณพี่นะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับยางอะไหล่ปีใหม่ๆจัดให้แล้วเรียบร้อยนะยังไม่เคยแตะพื้นเลยเป็นยางของดันลอปด้วย นะรถสวยนะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ดูเหลี่ยมดูมุมตรงหัวน็อตได้นะคุณพี่นะไม่มีไข่ไม่มีถอดนะครับซีลเดิมๆเลยนะครับนี่รับประกันนะของเราไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อปิดความหรือว่ากรอไม้นี่ สวยๆแบบนี้นี่นะกับคันนี้นะครับ Toyota Vios ตัว หนึ่งจุดห้า มิตรนะปี สองพันสิบเก้า ราคาคือ สามแสนหกหมื่นห้าพัน ผ่อนประมาณ ห้าพัน ไปปลายถึง หกพัน ต้นๆตลอดสัญญานะครับอ่ะไปดูภายในกันไหมเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับแบบนี้นะจะมีสามารถปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆได้นะครับภายในสวยงามมากเลยเขาจะตัดเป็นสี rose gold เนอะตรงส่วนในของ เอ่อในส่วนของตัวด้านข้างนะแล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับตัดเป็นสี rose gold สวยๆนะครับตัดกับสีดำนะเบาะหนังสีดำนะครับสวยๆแบบนี้สภาพดีอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าไม่มีแบบว่าร่องรอยการใช้งานนะคุณพี่นะเออไม่มีไม่มีมุมหักอะไรเลยนะครับหน้าจอนะคุณพี่ก็จะมีหน้าจอให้มาขนาดใหญ่แบบนี้นะพร้อมหน้าจอกล้องส่องถอยมาให้ครบ สภาพดีมากเกียร์ออโต้นะแบบนี้นะครับสวยๆ ใช้งานได้ดีนะคุณพี่ของเรานะเกียร์เครื่องยนต์เนี่ยเราเช็คเข้าสู่เรียบร้อยนะครับแล้วก็พวกประกันเกียร์เครื่องยนต์เนี่ยผมมีให้ลูกค้านะได้สูงสุดถึงสองปีเลยเพราะฉะนั้นเอาไปใช้ด้วยความสบายใจได้เลยนะครับอ่ะด้านหลังของเขาก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคุณผู้ชม นะมีพื้นที่วางได้เลยนะครับ นี่ ถือว่ากว้างเลยนะนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยใส่คาร์ซีทของเด็กได้นะครับ มีเออมีพื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำจากด้านหลังถึงด้านหน้าได้เลย แล้วก็พื้นที่นะระหว่าง headroom legroom อะไรแบบนี้นะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนะ ก็ถือเป็นรถซีดานอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะสำหรับตัว Toyota Vios นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันไหม เครื่องยนต์ของเขานะก็เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ เป็นตัว Dual วี วี ที ไอ แบบนี้นะครับ รถสวยมากเลย แล้วก็พวกตามซีลต่างๆนะคุณผู้ชมนี่ขอบด้านข้างนะซีลแท้ซีลเดิมนะครับ พวกหัวน็อตนะหัวน็อตแท้หัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะครับ สภาพดีมากๆ จะมีพวกสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็ตามรูปทรงต่างๆ ก็คือไม่มีบิดเพลี้ยว <laughs> รูปทรงต่างๆ ไม่มีแบบว่าบิดเบี้ยวเออนะ แล้วจิกเข้าไปนี่เข้านะคุณผู้ชมนะนะครับ ก็คือไม่มีชนมาแน่นอนเพราะของเราเนี่ยมีรับประกันจาก inspection ด้วยนะคุณผู้ชม เพราะรถของเราของดีจริงนะครับ แล้วก็เม็ดสีมีเม็ดสีต่างๆ คุณเป็นอะไรวะเนี่ย แล้วก็เม็ดสีต่างๆนะครับ จาก ศูนย์บริการนะครับ เหลือครบถ้วนเลย นะ อ่ะมาเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยกับคุณภาพรถของ RegentHome Car นะครับของเรานะคัดรถมานะครับคัดประวัติคัดสภาพให้คุณผู้ท่านให้ทุกท่านแล้วนะครับกับคันนี้มา Toyota Vios นะครับตัว หนึ่งจุดห้า ตัว Mid ปี สองพันสิบเก้า นะครับกับราคาของเขา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท หรือผ่อนประมาณ ห้าพัน ปลายๆตลอดสัญญานะครับ จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะสำหรับโปรเดือนสิบนี้ใครมีเชิญมานะ มีชุดแต่งแถมส่วนลดให้สูงสุดถึง สามหมื่น บาทด้วยนะครับ แล้วก็ประกันเกียร์เครื่องยนต์สูงสุด สอง ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานอีก หนึ่ง ปีนะครับ ใครสนใจก็ add มาด้านล่างได้เลยนะครับนะขอบคุณมากเลยที่รับชมมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ